ที่แบบเราได้เอามาชี้แจงผ่านเฟซบุ๊กไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็ออกมาชี้แจงแล้วค่ะ เมื่อวานก็ได้ให้สัมภาษณ์ไปแล้วกับพี่สื่อข่าวบางส่วนค่ะว่า
อา
แล้วก็ออกมาขอโทษแล้วว่าเราก็ขอโทษด้วยที่ทำให้ คนที่ตั้งกระทู้หรืออะไรเงี้ยไม่พอใจอะไรเงี้ยค่ะ
เพราะเรื่องในวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นคะเหตุการณ์
เหตุการณ์วันนั้นมันเป็นยังไงคะ
เหตุการณ์วันนั้นน่าจะเป็นหลังเท่าที่จำได้แล้ว พอรู้ว่าหน้าตาคนตั้งอ่ะเป็นยังไง หน้าตารู้อะไรเงี้ยแล้วเราก็จำเขาได้ว่าเขาเหมือนเอาเพื่อนมาขอถ่ายรูปจริง ๆ แล้วเราก็ถ่ายรูปค่ะได้ถ่ายแล้วก็ หลังจากที่เสร็จงานหมดแล้วนะคะ ก็ต้องรีบไปต่อแล้วก็เหมือนกับว่าหนูน่าจะแบบพอเขาเรียกไปถ่ายหนูก็ไปถ่ายแล้วหนูหันกลับมาหนูก็จะแบบมองหาผู้ใหญ่ว่าหนูไหว้ครบหรือยังก่อนที่หนูจะกลับเงี้ยค่ะ ก็น่าจะเป็นตรงนั้นที่แบบหน้าเราอาจจะดูเหนื่อยด้วย เพราะว่า นอนแค่2 ชั่วโมงคือทำงานทุกวันแล้วแบบหน้าเราเหนื่อยยังไงเราก็ไม่รู้เพราะว่าวันนั้นก็คือ โปรโมทหนังตั้งแต่7 โมงเช้ายันตอนนั้นก็ประมาณ4-5 ทุ่ม หน้าอาจจะเหนื่อยเราไม่รู้เหมือนกันว่าหน้ามันเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่
ตกใจไหมคอมเมนต์ค่อนข้างแรงกับคำที่
อะฮะ
คอมเมนต์
แบบว่าเรา
จริงๆก็แรงค่ะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเพราะว่าคนที่เขามาเมนต์เขาไม่ได้มารู้จักเราจริง ๆ เขาไม่ได้เคยมาเจอเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเหมือนเรามีการโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวตอบโต้ไปอีก่
ใช จริงๆแล้วอ่ะจริงๆเราก็ผิดตรงที่เราไม่ได้เซ็นเซอร์ชื่อเขาค่ะ
อืม
ก็อันนี้ก็คือต้องขอโทษเขาด้วยค่ะ แต่ว่าจริง
อืม
ๆ ก็ไม่ได้มีเจตนาจะแบบจะให้คนอื่นไปด่าเขาหรืออะไรแค่โพสต์แล้วก็ชี้แจงว่าเราไม่รู้จริง ๆ ว่าใครขอถ่ายเราบ้างเงี้ยค่ะ
อืม
เราค่อนข้างโกรธหรือเปล่าคะที่เขา
โกรธไหม ก็โกรธตรงคำว่า นั่นแหละค่ะ ที่แบบมันเป็นคำแรงว่าทำไมอยู่ๆมาด่าเราเราทำอะไรผิดเรายังไม่รู้ตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างพอเราเห็นหน้าเขาแบบมีโอกาสฟ้องหรืออย่างเงี้ยเป็นเรื่องเป็นราว
ฟ้องไหมไม่ดีกว่าค่ะเขาทำเขาก็อาจจะไม่ได้คิดเหมือนกันเหมือนที่เขาไม่ชอบเราสีหน้าเราที่ออกไปที่เขาเห็นแล้วเขาไม่ชอบเราก็ไม่รู้เหมือนกันเราก็ไม่ได้ตั้งใจก็แล้วก็ออกมาขอโทษแล้วก็ให้จบไปดีกว่า
แต่
ไข่มุก
ค่ะ
เหตุการณ์นี้
จ๋ามีการ inbox พูดคุยกันหรือว่าเคลียร์กันไหมคะลูก
ส่วนตัวไหม
ไม่ได้ inbox ค่ะ ก็พอกระทู้ออกมาก็เงียบก็ไม่อะไร
แต่เหตุการณ์นี้ก็เป็นบทเรียนให้กับเราได้พอสมควร
ใช่ใช่ค่ะ ก็ต้องขอบคุณเขาด้วยที่แบบทำให้เราได้บทเรียนหนึ่งบทเรียนหนึ่งอะไรเงี้ย
ต่อไปนี้จะวางตัวยังไงบ้างกับในวงการบันเทิงเออ
จริงๆแล้วก็จริงๆหนูเป็นคนที่ไม่ได้หยิ่งอยู่แล้ว ไปไหนก็ได้ถ่ายรูปอยู่แล้วทุกคนอะไรเงี้ยค่ะ นอกจากจะรีบจริงๆแล้วก็แบบจะไม่ได้ถ่ายเพราะต้องไปงานต่ออย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไข่มุกคนเดิมค่ะว่าหนูมั่นใจว่าหนูไม่ได้เป็นคนแบบนั้นใช่หนูก็ยังจะแบบเป็นเด็กอย่างเงี้ยอยู่
เราไม่ได้มีความหยิ่งไม่ได้อะไรอย่างงี้
ไม่ค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นคนต๊องๆด้วยซ้ำค่ะ
กลัวฐานแฟนคลับจะลดน้อยลงไหมครับเพราะว่าเจอข่าวแบบนี้
หลัง
เหมือนหลายคนเขา
ตั้งแต่เข้าวงการเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่กลัวนะคะถ้าเขาชอบเราจริงๆเขาต้องรู้ว่าเราเป็นยังไงอะไรเงี้ยต้องมาสัมผัสค่ะ ก็แค่อยากจะบอกว่าขอพื้นที่เล็กๆ
อืม
ให้เปิดใจให้กว้างแล้วก็ดูกันยาวๆดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
ไข่มุกหลังจากเกิดเหตุการณ์มีผู้ใหญ่เรียกเข้าไปคุยหรือถามเรื่องเหตุการณ์นี้ไหมคะลูก
ไม่มีผู้ใหญ่เข้าไปไม่เรียกค่ะ แต่ว่าก็มีแบบผู้ใหญ่ที่เป็นห่วงเราก็เตือนเราอะไรเงี้ยแล้วก็คุณแม่ค่ะจะสอนตลอดบอกตลอดว่าเนี่ยเราอ่ะไม่ต้องไปโพสต์ตอบหรืออะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างงี้เราน่าจะเงียบไปเลยหรือไม่ก็ออกมาขอโทษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเรายัง เป็นเพราะเรายังใหม่กับวงการวางตัวอาจจะลำบากไม่รู้ว่าต้องวางตัวไงอีกไหม
ด้วยความใช่ด้วยความที่หนูไม่ได้คิดว่าหนูเป็นศิลปินหรือดาราหนูคิดว่าหนูก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่ร้องเพลงหนูเลยไม่ได้คิดอะไรอะไรเงี้ยเวลาจะโพสต์หรือจะอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ก็เลยต้องปรับตัวกับการใช้ชีวิตอย่างนี้ไหมฮะต้องปรับเยอะไหมฮะ
ใช่ ต้องปรับว่าแบบต้องปรับตัวเองว่าเราเวลาไปไหนต้องระวังว่าหน้าเรามันไม่ดีหรือเปล่าแบบกลายเป็นว่ากลัวการถ่ายรูปว่าเราทำหน้าไม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือแบบก็ต้องยิ้มแย้มไปเพราะว่าคนก็ลองมาเจอเราใช่
เรียกว่าหลังจากนี้คือวางตัวใหม่ทุกอย่าง
ใช่ค่ะก็ปรับปรุงตัวใช่
แล้วอย่างที่พูดไปแล้วเมื่อวานมี feedback อะไร มาบ้างไหมฮะ
feedback ก็ไม่นะคะค่ะก็มี
แฟนคลับว่ายังไงบ้าง
แฟนคลับก็ยังเหมือนเดิมค่ะแล้วก็เป็นห่วงเรามากขึ้นซะอีกยิ่งมาแบบมาให้กำลังใจเรามาเจอเราค่ะ
อืมแต่งานเพลงบ้างล่าสุดเห็นว่าเซ็นสัญญาแกรมมี่มี
อะไรนะคะ
เห็นว่าทำแกรมมี่โกลด์หรือยังไงเพลงล่าสุดเห็นว่าเซ็นสัญญา
อ๋อยังไม่ได้ว่าจะเข้าค่ายไหนเลยค่ะตอนนี้ก็รับงานอยู่ก็มีค่ายใหญ่ๆอะไรเงี้ยเรียกเข้าไปคุยแต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปคุยค่ะตอนนี้ก็มีเพลงที่โค้ชเป็นคนทำให้ค่ะโค้ชโจอี้บอยเป็นคนทำให้ก็ น่าจะ มีนาเนี่ยแหละค่ะกุมภามีนาน่าจะได้ฟังกัน
ทำไมถึงเลือกไม่ได้ว่าจะอยู่ค่ายไหนอะไรเงี้ยเลย
ตอนนี้เหมือนว่าเราก็ดูอยู่ว่าเราเหมาะกับค่ายไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้เวลาคิดนิดนึงค่ะ
จริงๆมีในใจ
มีหลายค่ายไหมฮะถ้าทำมาทุกค่ายเลยไหมฮะ
ใช่มีทั้งค่ายสตริงลูกทุ่งเต็มไปหมดเลย
มีในใจเราบ้างไหมฮะกับเราที่
มีในใจจริงๆแล้วหนูเป็นคนที่แบบว่าอยากอิสระมากกว่ายังไม่ได้มีในใจก็รอดูไปก่อนเงี้ยค่ะ
เห็นว่าแอบไปถ่ายชุดว่ายน้ำมาให้กับโจอี้ยังไง
อันนั้นเป็นถ่ายแทน magazine ค่ะหนังสือของ
อืม
เฮีย
โตขนาดไหนคะยังไง
นั่นเอง ใช่ จริงๆแล้วมันแบบว่าคนอื่นอาจจะใส่แล้วโป๊แต่หนูอะด้วยความเป็นหนูว่าหนูอะมันไม่เซ็กซี่เลยเพราะว่ามันทั้งแบนหน้าแบนหลังเลยอะแล้วแบบมันน่าจะแบบเฮียอยากให้ออกมาเป็นแบบน่ารักมากกว่าก็มีทั้งที่เปอร์ติสมีมินตาไปถ่ายค่ะแล้ววันนั้นใช่
เขาวิจารณ์ว่ายังเด็กอยู่ใส่ชุดบิกินี่
ใช่หนูเขาน่าจะแบบเฮียอยากให้ออกมาแบบน่ารักมากกว่าสดใสเวลาแบบเหมือนอารมณ์แบบว่าไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยซึ่งวันที่ถ่ายเฮียก็ไม่ได้ไปด้วยวันนั้นเฮียเทอะ <laughs> ยังไม่ได้ไป
บางกระแสมันก็บอกว่าเหมือนเร็ว
ใช่
เร็ว
ไปไหมที่มาถ่ายแบบบิกินี่อะไรเงี้ย
เออยังเด็กน้อย
ใช่จริงๆเราก็เร็วค่ะแต่ว่าด้วยความที่หนูว่าไม่คิดอะไรไงหนูคิดว่าแบบไปถ่ายกับเพื่อนเฉยๆไม่ได้โดนหลอก
ไม่โดนหลอกใช่ไหมคะ เฮียไม่ได้หลอกไปใส่
<laughs> เฮียไม่ได้โดนเฮียไม่ได้หลอกค่ะก็เขาก็ถามแล้วว่าเราโอเคไหมไม่โป๊หลอกออกไปมันดูน่ารักมากกว่ามันไม่ได้ดูเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย
จะได้เห็นยังไงเมื่อไหร่
ค่ะ
จะได้ติดจะวางแผนนะเมื่อไหร่ยังไงมีภาพ
แฟชั่นจะได้เห็นยังไง
ชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะวางไปแล้วค่ะในแทน
ออกมาหรือยัง
magazine ค่ะ
อืม
ในหนังสือของเฮียนั่นเอง
ผลตอบรับเป็นไง
ก็ดีเพราะว่าหนังสือเฮียจะมีแบบว่ามีทั้งแบบการท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยมีแบบเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยน่าสนใจอยู่ค่ะ ใช่